โครงการกษิราโฮมจัดโปรโมชั่นสุดช็อค ซื้อถูกกว่าเช่า ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เท่านั้นยังไม่พอ จะเลือกแบบอยู่ฟรี 3 ปี หรือเลือกแบบเหลือเงินคืน 200,000 กว่าบาท ทางเราก็ดันให้ได้ ขอแค่คุณอยากมีบ้าน ที่ตั้งโครงการอยู่ที่ตำบลมาบโป่ง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี โครงการของเราจะเป็นทาวน์โฮมชั้นเดียว เนื้อที่ 22.5 ตารางวา ฟังก์ชันภายในบ้าน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ระยะห่างจากพื้นบ้านถึงฝ้ามีขนาดความสูงถึง 3 เมตร ทำให้บ้านโปร่ง โล่งสบาย ไม่แออัด หน้าบ้านกว้างถึง 6 เมตร กว้างมากๆ ตัวบ้านต่อเติมหลังคาโรงจอดรถไว้ที่เรียบร้อย ปาร์ตี้หมูกระทะได้อย่างสบาย หลังบ้านมีขนาดความกว้างถึง 2 เมตร สามารถต่อเติมห้องครัวได้ ที่สำคัญพื้นที่ตรงนี้ยังแข็งแรงทนทานไม่ทรุด ตัวบ้านก่อสร้างด้วยอิฐแดงทั้งหลัง และจุดเด่นของโครงการอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถนนเมืองหลักของโครงการกว้างถึง 10 เมตรเลยทีเดียว และกษิราโฮมอยู่ใกล้ที่ทำงานโซนอมตะนครเฟส 5-8 และเฟส 9-10 และสถานที่อีกมากมาย ลูกค้าที่มีฐานเงินเดือนหมื่นต้นๆก็สามารถซื้อโครงการของเราได้ และยังสามารถกู้ร่วมได้หลายคน บ้านสุดคุ้มผ่อนสบาย ต้องที่นี่เท่านั้นกษิราโฮมโปรสุดคุ้ม คุ้มสุขใจอย่างแน่นอนครับ